ทำเอาหลายๆคนใจหายไม่น้อยเลยนะคะ หลังจากที่คุณหมอกฤตไทค่ะ เจ้าของเพจสู้ดิวะออกมาเปิดเผยว่าตัวเองน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วทำเอาหลายๆคนก็ส่งกำลังใจไปให้เยอะเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ทางคุณหมอกฤตไทออกมาโพสต์โพสต์นี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณหมอเองก็ยังได้แชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทำให้เราเนี่ยพอเข้าไปอ่านเข้าไปเห็นแล้ว รู้เลยว่านี่แหละค่ะคือรักแท้ นั่นก็คือคุณพีมที่เป็นแฟนสาวนั่นเอง ซึ่งก็ได้มีการจัดพิธีแต่งงานกันไปแล้ว ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณหมอกฤตไทเนี่ยเคยถามคุณพีมแฟนของเขาว่าคุณพีมโชคร้ายหรือเปล่าที่มาคบเขาค่ะ เราไปดูคำตอบกัน ซึ่งฟังจากคำตอบแล้วนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเขาทั้งสองคนคือรักแท้จริงๆค่ะ ซึ่งงานแต่งงานดังกล่าวนะคะ ก็จัดขึ้นช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นงานเล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ เชิญเฉพาะญาติๆแล้วก็เพื่อนๆที่สนิทมาร่วมงาน โดยงานนะคะเป็นงานที่จัดกลางแจ้งค่ะ บรรยากาศก็เรียกว่าอบอุ่นประดับประดาไปด้วยดอกไม้ แล้วก็เหมือนบรรยากาศน่าจะเป็นใจ มีแสงแดดสวยๆ แสงแดดอ่อนๆ ที่ทำให้บรรยากาศในงานวันนั้นนะคะไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวจนเกินไปทำให้ทุกอนูในงานมีแต่ความสุขค่ะ ภายในงานนะคะ คุณพ่อของคุณพีมแฟนสาวของหมอกฤตไทก็บอกว่าวันนี้ป๊ามีความสุขมากๆที่ลูกสาวมีงานพิเศษในวันนี้ แล้วก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสจากคุณพ่อ ทางด้านของคุณแม่ของคุณพีมนะคะ ก็บอกว่าวันที่พีมได้เลือกที่จะมาอยู่ วันนี้ม้าคิดว่าม้าเติมเต็มในชีวิตแล้วที่เห็นลูกสาวมีความสุขมากๆ ส่วนคุณพ่อของคุณหมอกฤตไทนะคะ ก็บอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้สู้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าสองคนรักกันมากแค่ไหน ลูกจ๋าเวลาคือสิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่เงิน มันคือเวลาที่เราจะได้ใช้ร่วมกันและทั้งสองคนก็ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างดีที่สุดแล้ว ส่วนคุณหมอกฤตไทนะคะก็บอกว่าการที่เธออยู่ข้างๆมันทำให้ตัวของเขามีความหมายมากขึ้นจริงๆนะ และเราก็ว่าการที่เธอทำให้ชีวิตเรามีความหมายนี่แหละมันสำคัญมากๆเลยทางด้านของเจ้าสาวค่ะคุณพิมก็กล่าวสั้นๆในงานแต่งงานว่าพิมว่าพิมโชคดีมากๆ จริงๆคือพี่ไทยจะพูดตลอดถามเธอตลอดว่าเธอโชคร้ายหรือเปล่า ถามแบบนี้ซ้ำๆพิมก็จะตอบพี่ไทยทุกครั้งเลยว่าพิมโชคร้ายที่พิมไม่รู้ว่าพิมจะอยู่กับพี่ไทยไปถึงเมื่อไหร่พิมโชคร้ายแค่นั้นเลยที่เหลือตั้งแต่ที่พิมพบพี่ไทยพิมรู้สึกมาตลอดเลยว่าพิมโชคดีที่เจอคู่ชีวิตได้เร็วขนาดนี้ไม่ว่าเรื่องของมันจะไปทางไหนไม่ว่าเรื่องมันจะจบยังไงตอนนี้โชคดีที่สุดแล้วซึ่งก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับคุณหมอแล้วก็คุณพีมเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็มองว่านี่คือช่วงเวลาที่สวยงามที่น่าจดจำที่ทั้งคุณหมอแล้วก็คุณพีมได้ปลูกรักแท้ในใจรวมไปถึงเอวาค่ะยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าขอบคุณที่คุณหมอเกิดมาแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนคนบางคนอยู่ยาวแต่ไม่ได้ทิ้งสิ่งดีๆอะไรไว้เลยแต่คุณหมอทิ้งสิ่งดีๆเตือนใจคนหลายล้านชีวิตขอบคุณที่สอนให้หนูเห็นคุณค่าของทุกวันและใช้ทุกวันเหมือนวันสุดท้ายของชีวิตบุญกุศลที่คุณหมอทำยิ่งใหญ่มากมายเชื่อว่าคุณหมอทำให้หลายคนสู้กับปัญหาที่เผชิญอยู่และทำให้หลายคนเห็นคุณค่าของปัจจุบันและเวลาทุกวินาทีขอแสดงความยินดีกับงานแต่งงานด้วยนะคะสวยงามแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยและก็ยังได้ข้อคิดดีๆอีกขอบคุณคุณหมอที่ไม่เคยยอมแพ้ขอให้คุณพระรักษาคุณหมอแล้วก็ครอบครัวค่ะ